สวัสดีค่ะ วันนี้หมูมาชวนคิดเนาะเกี่ยวกับเรื่องเงินคืออะไร ถ้าคำถามว่าคุณถามคนรอบตัวของคุณเนี่ยว่าเงินคืออะไรนะ จะมีคำตอบมากมายเลย มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี คำถามคือทำไมคนเราถึงมองเงินต่างกันคะ บางคนมองว่าเงินคืออำนาจ เงินคือทำให้เรามีความสุขสะดวกสบายมากขึ้น บางคนบอกว่าเงินเป็นปีศาจทำร้ายเราไม่เห็นจำเป็นต้องมีเงินเลย แล้วทำไมคนเราถึงมองเงินต่างกัน เพราะว่าเขาอะค่ะมาจากโลกคนละแบบกัน คิดจินตนาการเนาะ อย่างเราอะค่ะ เราอยู่ในประเทศไทยที่มีแค่สามฤดูร้อน ร้อนมาก ร้อนก็โคตรเลยอะ พอเราเจออากาศหนาวมากเราก็จะรู้สึกโอ้ยเราได้หยิบชุดสวยๆมาใส่ เรารู้สึกว่าอากาศมันเย็นขึ้น มีความสุขจังเลย ลมเย็น แต่คนที่อยู่อากาศหนาวๆเนี่ยเขาแทบแบบจะแก้ผ้าอาบแดดกันเลยทีเดียว เพราะว่าเรามองเห็นคุณค่าของแสงแดดแตกต่างกัน หรืออุณหภูมิอะแตกต่างกัน งั้นมองง่ายๆว่าเงินเป็นน้ำ เงินเป็นน้ำนะ ถ้าคนที่อยู่ในโลกที่หนาวเย็นความเข้าใจของเขาก็คือน้ำอยู่ในรูปแบบน้ำแข็ง เพราะเขาเย็นตลอดเวลาไง เขาก็พยายามจะคว้าเกาะกอดน้ำแข็งไว้ แล้วเสร็จแล้วก็เจ็บปวดจากการที่ถูกน้ำแข็งกัด แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากโลกแบบเราโลกร้อนๆ หรืออากาศที่มันแบบอุณหภูมิสูงอะ เงินจะเป็นน้ำ ถูกไหม มันก็ยากมากในการจะครอบครอง แต่มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่า อาจจะไปผสมกินต้มมาม่าอะไรก็แล้วแต่ แต่มันครอบครองได้ยาก พยายามกวักเท่าไหร่มันก็จะหลุดไปไม่เหมือนน้ำแข็งที่เราถือไปไหนมาไหนได้ จินตนาการตามแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเป็นแม่น้ำนะคะ สังเกตดูนะ น้ำก็ไหลอยู่ในแม่น้ำธรรมดาค่ะ คนมากมายพยายามที่จะคว้าน้ำ เอาถังมาตัก เอามือมาตัก หรือว่าบางคนเป็นมากขนาดขุดบ่อน้ำอ่ะ เก็บน้ำนั้นด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ต้องไม่มีความสุขกับการที่พยายามสร้างเขื่อนไม่ให้ใครเข้ามาในบ้านของฉัน พยายามทำไงให้ฉันสามารถมีน้ำเยอะที่สุด พยายามทำให้เราอะค่ะครอบครองน้ำเยอะที่สุด เหมือนโลกปัจจุบันเลยที่เราอะหาวิธีกอบโกยเงินมากมาย แล้วก็ต้องเดือดร้อนหาวิธีปกป้องทรัพย์นั้น แต่ถ้าเรามาจากความมหาศาลนะคะ โลกที่มหาศาล อย่างเช่นทุกวันนี้ที่เรามีแสงแดดมหาศาลนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่เราก็ได้ก็ได้ เขาจะเห็นเนาะนะว่าน้ำเหล่านั้นอยู่ในรูปแบบนะไอน้ำ เขาจะสามารถรวมมันให้มันเป็นน้ำเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวฝนก็จะตก เราจะลองน้ำได้ หรือเดี๋ยวเราเอาไปต้มมันก็จะระเหยเป็นไออีกครั้งหนึ่ง เพราะมัน abundance มหาศาลมากมาย เพราะงั้น พื้นฐานที่เรามาจากโลกแบบไหนเราก็จะมองแบบแตกต่างกันฝรั่งถึงชอบแสงแดดของเรามากส่วนเราชอบอากาศเย็นของเขามากๆเงี้ยค่ะแต่จริงๆอ่ะ อุณหภูมิหรืออากาศมันก็เป็นของของมันอยู่อย่างนั้นนะคะแค่ว่าโลกที่เราเคยรับรู้สิ่งที่ framing เราความเชื่อความคิดของเราเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นน่ะมันแตกต่างกันทำให้เราเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆแตกต่างกันตอนนี้ก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นเข้าใจเรื่องน้ำเรื่องการกักเก็บอะไรเลยสิ่งที่มิวพยายามบอกก็คือเราเห็นคุณค่าในสิ่งสิ่งเดียวกันแตกต่างกันถ้าเรามาจากความมหาศาลเนาะเราอะค่ะก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นอะด้วยความมหาศาลแล้วเรามาจากความขาดแคลนเราก็จะเห็นว่ามันนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องกอบโกยเพราะงั้นคนถึงมองเงินต่างกันถ้าเรามาจากความเชื่อความคิดที่เราขาดแคลนพ่อแม่เราทะเลาะกันตลอดเวลาเรื่องเงินเราก็จะเห็นว่าเงินเป็นปีศาจ แต่ถ้าเรามาจากความรักความอบอุ่นเงินสามารถ support ให้เรามีความสุขความสะดวกสบายมากขึ้นเราก็จะเห็นว่าเงินเป็นเหมือนของขวัญที่ทำให้เราได้รับสิ่งดีๆมากขึ้น เพราะงั้นนี่คือเหตุผลที่คุณมองเงินต่างกันถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะแล้วก็กด subscribe ใส่กระดิ่งไว้ถ้าใครอยากติชมอะไรก็เขียนคอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวหมิวหมิวรออ่านเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะบ๊ายบาย